มีคำถามมายังเกษตรตามฝันครับว่าน้ำที่อยู่ในทุ่งนาอย่างนี้นะเราสามารถที่จะเอามาผสมกับปุ๋ย ผสมกับยาฆ่าแมลงหรือเป็นผสมกับสารกำจัดวัชพืชได้หรือไม่นะครับผมมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะครับผม เอ่อ เราก็ต้องมีเครื่องมือนะครับง่ายๆครับ ตัวแรกครับ ก็จะเป็นเครื่อง ที ดี เอส and อี ซี Meter นะครับผมเพื่อจะดูว่า ในน้ำนะครับ ที่เราเอามาจากทุ่งนามันมี สารประกอบอะไรอยู่บ้างครับ ซึ่งตัวที่เราต้องซีเรียสก็คือส่วนประกอบตัวที่เป็นโลหะนะครับผมครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กนะครับ พวก สังกะสีทองแดงต่างๆครับมันสามารถที่จะ ทำยากับ โดยเฉพาะพวกปุ๋ยต่างๆ ที่เราจะฉีดพ่นให้กับพืชได้นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นค่า ที ดี เอส นะครับผม มีหน่วยเป็น พี พี เอ็ม นะครับ นั่นก็คือนะครับ ปริมาณของของแข็งหรือว่าโลหะนะครับ ที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับผม มีค่าที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับผม ซึ่งครับน้ำที่ บริสุทธิ์หรือว่าน้ำที่เป็นมาตรฐานนะครับ จะต้องไม่เกิน ห้าร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า พี พี เอ็ม นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือเครื่องนี้มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันมีเหล็กอยู่เท่าไหร่ มีทองแดงอยู่เท่าไหร่ หรือว่ามีโลหะชนิดไหนอยู่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้เป็นอ่า โดยรวมนั่นเองนะครับผมครับ นั่นก็คือ อ่าเราสามารถอ่าวัดได้คร่าวๆนะครับผม อ่าตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า พี พี เอ็ม นะครับผม ครับ อีกค่าหนึ่งนะครับ อีกค่าหนึ่งนะครับ ที่เราต้องให้ความสนใจก็คือ ในเรื่องของค่า พี เอช นะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็จุ่มลงไปนะครับผม ครับ ต้อง ร้อยเครื่องอ่านค่านิดนึงนะครับ ค่า พี เอช ของน้ำนะครับ น้ำบริสุทธิ์จะมีค่า พี เอช อยู่ที่นะครับเจ็ดนะครับผม หรือว่าเป็นกลางนั่นเองนะครับ แต่ว่าค่า พี เอช นะครับ ที่เหมาะสมนะครับสำหรับ น้ำในการปลูกพืชนะผมจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับถึง หกจุดห้า นะครับผม ถือว่าค่าเป็นค่า พี เอช นะครับที่เหมาะสมในการ ผสมปุ๋ยหรือว่า ผสม สารกำจัดแมลงนะครับ สารกำจัดอะไรต่างๆนะผม ซึ่งตัวนี้จะต้อง รอสักครู่นะครับ จนกว่าค่าจะนิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ตัดตรงที่เครื่องอ่านค่าเสร็จนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ตอนนี้ค่า พี เอช ก็นิ่งแล้วนะครับ ค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าค่า พี เอช ค่อนข้างที่จะเป็นกลางนะครับ ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรก็สามารถใช้ได้นะครับผม สำหรับค่า พี เอช นี้นะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ซีเรียสนะครับก็ต้องได้ค่า พี เอช ที่ต้องการนะประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ถ้าผม มันก็จะต้องมีตัวปรับค่า พี เอช นะครับ ครับผมเมื่อกี้เราวัดค่า พี เอช นะครับ ได้ประมาณเจ็ดกว่าๆนะครับผมถ้าเราต้องการปรับค่า พี เอช ของเขานะครับ เพื่อได้ค่า พี เอช ที่ต้องการนะผม ก็แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็คือ พี เอช up พี เอช down นี่เองนะผมเอาไว้ปรับค่า พี เอช นะครับ ถ้าค่า พี เอช สูงนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ตัว พี เอช down ลงไปนะครับ ก็คือเป็นตัวกดนะครับ ถ้าค่า พี เอช ต่ำก็ใส่ตัว พี เอช up นะครับ ลงไปเพื่อปรับค่า พี เอช ขึ้นนะครับผม ในส่วนตัวนี้นะครับ พี เอช down นะครับผม เอาไว้ปรับค่า พี เอช ลงนะครับ ในผลิตภัณฑ์นะครับ เขาจะแถมตัว เอ่อเป็น นะครับเข็มฉีดยามาสองอันนะครับ ให้เราเขียนไว้ด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวหนึ่งใส่ตัว พี เอช up ตัวหนึ่งใส่ พี เอช down นะครับ เพื่อที่จะ อ่าไม่ใช้ผสมปนเปกันเดี๋ยวมันเกิดการผิดพลาดนะครับในการปรับค่า พี เอช นะครับ ผมก็เขียนไว้แล้วนะครับผม วิธี วิธีการนะครับ ผมในการเอาออกนะ ก็คือเอาตัวนี้จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็เอียงขวดลงนะครับ ผมเพื่อให้ อ่ามันออกง่ายๆครับ จากนั้นก็ ทำการนะครับ ดึงเข็มฉีดยานะครับ เพื่อจะดูด เอาตัวสารนะครับออกจากขวดนะผม อ่า สักหนึ่งซีซีก็ได้ครับแล้วก็ ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ หยุดลงไปนะครับผม แล้วก็คนนะครับ เสร็จแล้วก็มาวัดค่า พี เอช อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ค่าเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เก้าห้าศูนย์ นะครับผม ก็ถือว่าเป็นค่า พี เอช ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการผสมปุ๋ยผสมน้ำยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับผม สารกำจัดวัชพืชนะครับผม นะครับ นี่ก็คือวิธีการปรับค่า พี เอช น้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม